สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียน ผู้นำชุมชน ในกลุ่มของอำเภอดอกคำใต้ วันนี้ ทางโรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคมจะมีกิจกรรมที่สำคัญ นั่นก็คือกิจกรรมวันสถาปนาโรงเรียน ในวันที่ 28 มิถุนายน 2560 นี้ ซึ่งปีนี้ โรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคม มีอายุ 45 ปี ซึ่งโรงเรียนได้มีการพัฒนางานของโรงเรียนด้วยดีมาโดยตลอด ขณะนี้โรงเรียนกำลังจะขับเคลื่อน ในเรื่องของคุณภาพของโรงเรียน โดยภายใต้การนำคำว่า สร้างความสง่างามสู่ความภาคภูมิ ดังนั้นทั้งเด็กนักเรียน ทั้งคณะครู ทั้งฝ่ายบริหารตลอดถึงความพร้อมในด้านอาคารสถานที่ต่างๆ ต้องพร้อมในการที่จะสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนนำไปสู่คุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ จึงขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้มาร่วมทำบุญร่วมกิจกรรม ในการทอดผ้าป่าสามัคคี ในวันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2560 นี้ เพื่อจะนำปัจจัย ทุนต่างๆ มาพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเด็กของเราให้ดีที่สุด ดังนั้น ในช่วงนี้โรงเรียนมีการเตรียมการ มีการพัฒนางานต่างๆ หากท่านไหนที่อยากจะให้การสนับสนุนหรือ ให้ข้อเสนอแนะ ที่จะให้โรงเรียนของเรานั้นเกิดการพัฒนา ขอนำเรียนให้ท่านมาเสนอความคิดเห็นหรือเพิ่มเติมหรือให้การ สนับสนุนทางด้านปัจจัยอะไรต่างๆ ที่จะนำมาซึ่งในการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนของเรานำมาสู่คำว่า โรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคมสู่ความสง่างามสู่ความภาคภูมิสวัสดีครับ